คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส สวัสดีครับคุณนิว
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
เป็นยังไงบ้างคุณนิวสบายดีนะครับ
ผมสบายดีครับ
อ่า
หลังจากที่คุยกับพี่แจ๊คครั้งที่แล้ว
ครับ
ปุ๊บก็พี่แจ๊คก็วัยรุ่นสองขีด
เรียบร้อย <laughs> แต่ตอนนี้โอเคกลับมาแข็งแรงคนที่วัยรุ่นสองขีดเป็นไอ้เจ้าวีวีแทน
อ๋ออ๋อพี่แจ๊คแตะมือกันใช่ไหมครับ
เออ ใช่ครับ ส่งต่อคายตะขาบให้มันไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มันอยากเป็น ไอเนี่ยมันโรคจิต มันอยากเป็น <laughs> สม
ได้หยุดงานไงพี่ได้หยุดงาน
สม เออ สมปรารถนาเลยรอบนี้ เออ นะครับ คุณนิวล่าสุดตอนนั้นที่เราคุยกันคือเรื่องเสียผีที่กัมพูชาถูกไหม
ใช่ครับ
ประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
เดือนที่แล้วนี่เองครับพี่
เดือนที่แล้วเนาะ เออนะวันนี้คุณนิวมาพร้อมกับสองเรื่องสั้น
ใช่ครับ
เรื่องแรกก็คือห้องที่ถูกล็อก เรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแฟนของคุณนิวในช่วงวัยเด็ก
ครับผม อืมใช่ครับใช่ครับ
ไปเจอไปเจอมาที่บ้านของพี่สาวจ๋า
แต่แต่แป๊บนึงนะครับพี่แจ๊ค ผมผมต้องขอชมก่อน
อืม
ทีมทีม The Ghost เนี่ยครับอ่าผู้ฟังนักสืบ
ครับ ครับ
สามารถรู้จากจังหวัดแฟนที่ที่ที่เขาอยู่ที่กัมพูชาได้ครับ
ครับ
สุดยอด
โอ้โห นักสืบ The Ghost นักสืบโซเชียลเนี่ยนะ เก่งจริงๆ เออ ยอมรับ อันนี้ต้องยอมรับเขาเขาเก่งจริง
แล้วก็
ๆครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับคนตั้งชื่อเรื่องครับเขาบอกว่าครั้งที่แล้ว
ครับ อืม
ชื่อเรื่องนี่พอเปิดเข้าไปแล้วแบบคิดดีไม่ค่อยได้เลยครับ
<laughs>
เขาบอกสอเสือสอเสือของรายการพี่ห่างสั้นครับ
เออ ก็จะมองเป็นลอลิง <laughs> เออ นะครับ มา คุณนิวครับ เรื่องนี้ฮะ เอาเรื่องแรกก่อน ห้องที่ถูกล็อก
ครับ
เป็นยังไงเรื่องนี้
อ่าต้องย้อนไปในวัยเด็กที่แฟนผมเขาเล่าให้ฟังก็คือเขาจะอายุน่าจะอยู่ประมาณสิบสามถึงสิบสี่คือหลังจากที่เขาไม่ได้เรียนแล้ว
อืม ครับ ครับ
ด้วยด้วยด้วยความด้วยความจนของของของทางบ้านเขา
อืม
พอพี่สาวเขาแต่งงานออกมาเขาก็มาอยู่ในตัวตัวเมืองในตัวจังหวัด
ครับ
ในเมืองผมจำชื่อจังหวัดไม่ได้ละ
อืม
เพราะไม่เหมือนไม่เหมือนประเทศไทย
ครับ
ครับผมแล้วก็อ่าพอเขาแต่งงานแล้วก็มาอยู่ในจังหวัดเนี่ย
อืม
เขาก็ท้องท้องแล้วเขาต้องขายของด้วย
อืม
เขาก็เลยอยากจะขอน้องสาวเขาเนี่ยให้มาช่วยช่วยดูแลเขาด้วย
ครับ
ช่วยเขาทำงานด้วยแล้วก็อ่าอาจจะเป็นเป็นมือเป็นเท้าให้ในการหยิบจับอะไรหลายๆอย่างซึ่งซึ่งมันจะสะดวกกว่ากับคนท้อง
ครับ
ทางทางพ่อแม่เขาก็โอเคก็ ถ้าจะมาก็มา
อืม
มาถึงมาอยู่ในในบ้านของ จะเรียกว่าบ้านของพี่สาวไหมก็ไม่ไม่เชิงเพราะว่ามันเป็นบ้านของ
ครับ
ของแม่แม่แฟนเขา
ครับ
ชั้นล่างชั้นล่างเนี่ยจะเปิดเป็นร้านขายของ
อืม
ชั้นสอง ชั้นสองพอเดินจากชั้นล่างขึ้นไปบันไดมันจะอยู่ข้างตึกนะครับ
ครับ
บันไดไม่ได้อยู่ในตึกนะครับต้องเดินขึ้นจากข้างตึก
อืมอืม อื
แล้วก็พอเดินขึ้นไปเนี่ย
ม
มันก็จะมีประตูพอเปิดประตูไปจะเจอห้องน้ำ
อืม
เจอเจอเป็นกำแพงห้องน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็พอเลี้ยวซ้ายไปหน่อยจะเจอห้องนอนห้องห้องที่หนึ่งซึ่ง ซึ่งเขาทำไว้ให้ลูก
อืม
ทำไว้เผื่อลูก
ครับ
แล้วก็ห้องที่สองเนี่ย คือเขาอยู่กันสองคนผัวเมีย
อืม
เขาก็เลยให้ให้ ให้แฟนผมเนี่ยไปอยู่ที่ชั้นสาม
ครับ
ซึ่งหน้าห้องมันก็มันก็จะมีระยะระยะหนึ่งซึ่งมันไม่กว้างมากแต่ก็สามารถแบบว่า อ่านั่งเล่นทำนู่นทำนี่ได้
อืม
พอขึ้นไปเขาก็เหมือนกับมีของเก็บไว้หน้าห้อง
ครับ
กับ ห้องแรก ชั้นสามกับชั้นสองเนี่ยเหมือนกันนะครับคือ พอเดินเดินขึ้นชั้นสาม เจอห้องน้ำเหมือนกันห้องน้ำจะไม่ได้อยู่ในตัวห้องห้องน้ำจะอยู่ข้างนอก
อืม
แล้วก็จะเป็นห้องที่อ่าห้องที่หนึ่งแล้วก็ห้องที่สองที่ ที่จะอยู่ อยู่ติด กับทางหน้าต่าง
อืม
แต่หน้าต่างหน้าต่างของของชั้นสาม ปิด ปิดนี่คือปิดตายเลยนะครับเอาอ่าเป็นหน้าต่างบานพับแต่เอาไม้ตีเป็นกากบาทคือไม่ให้เปิด
ครับ อืม ครับ
พอไปอยู่ ช่วงแรก
อา
เขาก็ไปเก็บเก็บห้องเก็บห้องอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ
เขาก็นอนคืนแรกคืนแรกเลยที่เขาไปอยู่
อืม
เขาบอกว่าความรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนคุยกันเขาได้ยินเสียงคนคุยกัน
อืม
ซึ่งเขาก็เด็กเขาก็ มันมีความกลัวในใจอยู่แหละพอพอได้ยินเสียงคนคุยกัน
ครับ
เขาก็ ไม่รู้จะนอนไงก็แล้วด้วยความต่างต่างที่ไม่เหมือนนอนอยู่ที่บ้านไม่เหมือนนอนอยู่กับพ่อแม่แล้วต้องมานอนคนเดียว
อืมอืม
ก็นอนไม่ค่อยหลับ ก็นอนเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันจุกจิกจุกจิกจุกจิก
ครับ
แต่ก็เสียงไม่ดังมาก พออยู่วันที่สองวันที่สามวันที่สี่ที่ห้า
อืม
ก็มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเขาก็จะนอนไม่ค่อยหลับแต่เขาก็ไม่ไม่ไม่ถามพี่สาวเขาด้วยความที่แฟนผมเป็นคนที่แบบ พูดน้อยน้อยมากคือ ถ้าไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงๆเขาจะไม่ค่อยพูด
อืม
พอ อยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่ง เขาก็เริ่มมาเก็บของข้างหน้าห้อง
อืม
เขาเขาก็จะจะเอาไว้เป็นสำหรับทำที่นั่งเล่นหน้าห้อง
ครับ ครับ
เผื่อเวลาไม่มีอะไรเขาจะได้ไม่นั่งไม่ต้องไปนั่งเหงาอยู่แต่ในห้อง
อืม
ก็เก็บหน้าห้อง เก็บของอันไหนไม่ใช้ก็เอาไปทิ้ง กวาดหยักยงหยักไย่ด้วยความเป็นคนรักสะอาด
ครับ
เขากวาดหมดเลย แต่ห้องที่อยู่ติดกับห้องเขา มันล็อกแม่กุญแจอยู่
อืม
เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็กวาดกวาดกวาดไป ไปกวาดโดนผ้าแผ่นหนึ่ง
อืออา ๆ
ที่อยู่หน้าห้อง
ครับ
ซึ่งดูแล้วมันมันไม่น่าจะต่ำกว่าสิบปีแน่นอน
อา
เขาบอกว่า คือแค่ไม่กวาดโดนปุ๊บหลุดเลย
อา
พอพอผ้าแผ่นแดงๆนั้นหลุดเขาก็หยิบมาดูอยู่ว่า
ครับ
มันเหมือนมันไม่มีอะไรมันเหมือนมีแค่จุดดำๆแล้วมันไม่เห็นเป็นตัวหนังส่งหนังสืออะไรแล้วเขาก็เลยคิดว่าไม่สำคัญอะไร
ครับ
เอาไปทิ้ง แล้วก็กลับมาเก็บในห้อง ตกคืนนั้น เขาได้ยินเสียงคนคุยกันเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คนคุยกันเนี่ย เป็นเสียงคนแก่ที่เหมือนคุยกันเขาก็คิดว่ามีมีมี อ่า มีญาติทางฝั่งฝั่งแฟนของพี่สาวว่า
ครับ
เขามาเขามาคุยมาเล่นอะไรกัน แต่ระยะคือมันสามทุ่มสี่ทุ่มก็เริ่มได้ยินเสียงคนคุยกันละ
อืม อืม ครับ
พอคืนนั้นได้ยินเสียงคนคุยกัน ในห้องเขานะครับ ในห้องเขาจะมีเตียง เป็นเตียง อ่า เตียงเหล็ก
อืม
เตียงเหล็กข้างล่างมันจะโล่งๆเลย ตรงปลายเตียงเขาจะมีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตัวหนึ่งแค่นั้นเองฮะแล้วก็ตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้อง
ครับ ครับ อืม
คืนแรกเขาเห็น เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เขาก็พยายามมองแต่มันมองไม่เห็นด้วยความที่ห้องมันมืด
ครับ
ก็เลย เพ่ง
อืม
เพ่งยังไงก็ ก็ดูแบบเหมือนเป็นเด็กตัวเล็กๆ
ครับ
เพราะเพราะความสูงอ่ะเขาเลยเตียงมาแค่หน่อยเดียว
อืม
เขาก็เลยพยายามข่มตาจนหลับ
ครับ
พออีกวันหนึ่งเขาก็เลยบอกพี่สาวเขาว่าเขาจะเอาเอาไฟมาติด
อืม
ไฟโคมไฟเล็กๆมาติด เขาก็เลยไปหาซื้อโคมไฟมา เสร็จแล้วพอซื้อโคมไฟมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะสว่าง
อืม
เขาก็จะเอาอ่าอ่าออกกระดาษนะฮะพัดไว้ไม่ให้สว่างมากคือแค่เห็นลางๆอยู่แค่แค่ในห้อง
ครับ ครับ อืม
ตกดึกคืนนั้น เขาได้ยินเสียงคนแก่คุยกัน
ครับ
แล้วก็ พอเคลิ้มหลับไป เขารู้สึกเหมือนกับว่า
อืม
มีอะไรวิ่งอยู่ในห้อง
อืม
เขาก็เลยสลึมสลือขึ้นมา เขาก็เห็นเด็ก เด็กนั่งอยู่
อืม
นั่งอยู่ตรงใต้โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มองมาที่เขา
ครับ
เขาก็สะดุ้งพอพอเหมือนสะดุ้งเด้งตัวขึ้นมา เขาไม่เห็นอะไรแล้ว
อืม
เขาก็เลยไม่กล้านอนทีนี้เปิดไฟ เปิดไฟเลยทั้งห้อง
ครับ
และเสียงทุกอย่างเงียบหมด เขาบอกว่าเขามาเคลิ้มหลับไปตอนไหนไม่รู้
อืม
จนมารู้สึกตัวอีกทีคือ พี่สาวก็มาเรียก
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ลงไปสักทีมันอยู่ประมาณหกโมงแล้ว พี่สาวก็มาเรียก เขาก็เก็บความสงสัยนี้ไว้ ว่าที่เขาเห็นเนี่ย มันมันคืออะไร
อืม
จนผ่านมาอีกคืนนึง จากเด็กที่นั่งอยู่ใต้โต๊ะครับ เขาขึ้นไปนั่งอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง
ครับ
แล้วก็คืนนั้นเขาก็ฝัน
อืม
ว่าเด็ก ว่าเด็กคนนั้นอ่ะ อยู่ๆเขายืนอยู่ตรงตรงตรงโต๊ะเครื่องแป้ง
ครับ
แล้วอยู่ก็กระโจนเข้ามาจับขาเขาเลยครับ
อืม
นี่คือในฝันนะครับกระโจนเข้ามาจับขาเขาแล้วก็ลาก
ครับ
ลากมา สิ่งที่แฟนผมบอกว่าอ่าสิ่งที่แฟนผม รู้ก็คือเขาเขาคุยกัน
อืม ๆ
ว่าเด็กคนนี้เป็นใครเขาเด็กคนนี้ก็ไม่บอก
ครับ
แต่เด็กคนนี้เขาบอกว่า มาเล่นกับเขาหน่อยเขาเหงา
อา อา
เขาบอกว่าอยู่อยู่ที่นี่มีแต่คนแก่
ครับ
เขาบอกเล่นอะไรเขาจะนอนเขาง่วง เขาบอกไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันแต่ไว้ว่างๆค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่อะไรอย่างนี้
อืม อืม ๆ
เด็กคนนั้นก็ไปเปิดประตูห้องออกไป แล้วเขาก็หลับ
ครับ
มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้า
อืม
พอถึงวันหนึ่งที่เขาเขาขึ้นมาเก็บห้อง เป็นเหมือนกับว่าประมาณว่าเขาขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะแบบว่าเอาเสื้อผ้าไปซัก
ครับ
ประตูห้องที่มันล็อกอยู่อะครับ อยู่ๆมันแง้ม
อืม
มันแง้มแล้วก็มีคล้ายๆกับ
อา
สายตาที่มันลอดออกมาจากประตูครับ
อืม ๆๆครับ ๆ
ไล่ไล่ขึ้นมาเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆ
อืมๆ
อยู่ประมาณหกถึงเจ็ดดวง
ครับ
เขาตกใจเขาวิ่งจากชั้นสามลงมาเลย แล้วเขาก็มาบอกกับพี่สาวเขาว่ากุญแจห้องข้างๆมันหายไปไหนใครอยู่ห้องข้างๆ
อืม
พี่สาวเขาก็ตกใจ
ครับ
บอกบอกให้พี่เขยเขาขึ้นไปดู
อืม
พอขึ้นไปปุ๊บห้องล็อกเหมือนเดิม
ๆ ครับ
แล้วก็ไม่มีการแง้มไม่มีการเปิดอะไร
อืม
เขาก็งงทีนี้เขาก็เริ่มกลัว
ครับ
เขาก็เริ่มกลัวพอในความกลัวของเขา เขาก็ไม่รู้จะทำไงดีเขาก็ไปตะล่อมตะล่อมถามกับพี่สาวเพราะว่าห้องข้างๆมีอะไร
ครับ อืม
พี่สาวเขาบอกว่า อยากรู้เหรออยากรู้เดี๋ยว เนี่ย วันพระ
อา
วันพระ เดี๋ยวเขาจะมา
ครับ
เปิด
อืม
ก็เลยรอ
อืม
รอแต่ในการรออีกแค่ไม่กี่วันสามสี่วันแต่วันพระ เขาก็เจออย่างนี้ทุกคืน
อืม
เจอเด็กในห้องมั่ง
อืม
ได้ยินเสียงคนคุยกันมั่ง
ครับ
จนก่อนวันพระอยู่วันหนึ่งเขาก็ถามว่าใครมาหานักหนาคือด้วยความที่เขาเริ่มระแวงทุกอย่าง
อืม
เขาก็ถามว่าใครมาหา ก็พี่สาวเขาบอกไม่เห็นมีใครมาหาเลย
ครับ
ก็ เขาก็เลยเล่าให้พี่สาวฟังว่าเนี่ยเขาได้ยินเสียงคนคุยกันทุกคืนเลย เขาบอกพี่สาวก็เลยบอกว่า เสียงทีวีหรือเปล่าเสียงทีวีข้างล่างมันดังขึ้นไปหรือเปล่า
อืม ครับ
ก็ ก็เหมือนกับพูดกันไปอย่างเงี้ยแล้วพี่สาวเขาก็ปัดปัดปัดไป พอถึงวันพระ แม่ของแฟนเขาก็มา อ่า
อืม
ใช่แม่ของแม่ของพี่เขย
ครับ
แล้วก็ พ่อของ พ่อของ
อืม
เขาเรียกพ่อตา
อา ๆ
พ่อของพี่เขยเขาฮะก็มา เขาบอกว่าเขาจะทำบุญห้องบนนะ
ครับ
อ่าให้ให้ให้แฟนผมมาลงมาก่อน แฟนผมก็บอกเขาอยากรู้ว่าข้างในห้องมีอะไร
อืม
แล้วด้วยความแค่เด็กแค่เหมือนกับอายุสิบสามหรือสิบสี่เอง เขาก็เลยบอกอยากรู้เหรอไม่กลัวเหรอ
อืม
ก็ เขาก็บอกเขาอยากรู้จริงๆ ตอนนั้นเขาไม่กลัวแล้วเขาอยากเห็นข้างในห้องนั้นมากกว่า
ครับ
เขาก็เลยอ่าจะอยู่ก็อยู่แล้วเขาก็ เตรียมจะเปิดห้องเขาก็เตรียมของมา ของก็มีของพวกของวงของไหว้อะไรพวกนี้ฮะ
อืม ๆ
พอเปิดห้องเข้าไป ข้างในห้อง มีโต๊ะโต๊ะกลมอยู่หนึ่งตัว
ครับ
กระถางธูป อยู่หนึ่งอัน โลงศพเล็กๆอยู่หนึ่งโลง
อืม เป็นโลงศพ อืม
ใช่ครับเป็นโลงศพเลย
ครับ ๆ
แต่ฝาข้างบนฮะมันเปิดได้มันเหมือนมีที่ที่เปิดประตูฮะที่จับอ่ะ
อืม
มันสามารถเปิดได้ แม่เขาก็พาไปเปิด ข้างในมีศพเด็กอยู่ครับ
อืม ๆ
แล้วในห้องนั้นน่ะเหมือนกับเขาเอาไว้ไว้พวกอ่าที่เก็บกระดูกของ
ครับ
ของผู้เฒ่า
บรรพบุรุษ
ใช่ครับ แฟนผมก็เลยกลัวทีนี้ตกใจแล้วก็กลัว
อืม
ว่าทำไมถึงมีศพอยู่ในบ้าน
ครับ
อ่า ถาม ทางทาง แม่ของอ่าแม่ของพี่เขยเขาเขาก็ไม่เล่าถามถาม
อืม อืม
พ่อเขาเขาก็ไม่เล่าคือไม่มีใครเล่าให้ฟัง
ครับ
ตกเย็นวันนั้นเขาก็เลยมาถามกับพี่สาวเขาว่าเพราะว่าใจเขาไม่อยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยมาถามกับพี่สาวเขาว่า ในห้องนั้นน่ะมันคืออะไร
ครับ
เขาบอกว่าอ่า เป็นน้องชายของของแฟนเขา
อืมโอ้ ครับอืม
ของแฟนพี่สาว
อืม
คือเกิดออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเขาเสีย
อาอา ๆ
แล้วแล้วทีนี้พ่อกับแม่เขายังทำใจไม่ได้ก็เลยขอเก็บไว้ก่อน
อา อ๋อ
แล้วถ้าเมื่อไหร่เขาถ้าเมื่อไหร่เขาทำใจได้ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาจะเอาเอาไปทำพิธีแล้วก็แฟนผมก็ถามว่าแล้วเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ อืม ครับ
เขาก็บอกก็ต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อนมันทำอะไรไม่ได้โอ้
อืม
แล้วแล้วทีนี้เขาก็เลยพากันขึ้นมาพี่แฟนผมก็เลยทักคำหนึ่งว่าเอ้าไอ้ผ้าที่อยู่ข้างบนประตูเนี่ยหายไปไหน
อืม
แฟนผมก็เล่าให้ฟังว่าเขาเก็บแล้วเขากวาดเห็นมันไม่มีอะไรก็เลยเอาทิ้งไปหมดแล้ว
อืม ๆ
ก็เลยถามว่าเอาแล้วเจออะไรบ้างไหมเขาบอกว่าเขาเจอเด็กมาเป็นอาทิตย์แล้วว่าเด็กมาวิ่งเล่นมาเข้าฝันเขาตลอด
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็อ่าที่ประตูแง้มผมคิดเองว่าน่าจะเป็น
อืม
คนที่อยู่ในห้องนั้นนะครับ
ครับ
ที่มาแอบดู
อืม ครับ
เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ
หมายถึงว่าบ้านหลัง
ของของแฟนผม
บ้านหลังนี้ก็คือเขามีการเก็บศพ อ่าเหมือนเป็นน้องชาย
ใช่ครับ
เป็นน้องชายของพี่สาวเอาไว้ตอนที่
น้อง น้องชายของของของพี่เขย
อ่า น้องชายของพี่เขย ตอนที่คลอดออกมาแล้วเสียชีวิต ตอนมีอายุสัก
ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่ง เดือน ถูกไหม ทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำใจไม่ได้ก็เลยเก็บศพเอาไว้อย่างงั้นก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โฮเก็บมานานขนาดไหนแล้วอะ ตอนนั้นที่ไปเจอ
เก็บมานานขนาดไหน
อืม
ผมเดาว่าน่าจะมีสิบกว่าเกือบยี่สิบปีอะครับ
ก็ต้องแห้งไปแล้วอะ ถูกไหม?
ใช่ครับแต่เรารู้ว่าเป็นสภาพของของเด็ก
เออ อืม อืม ๆ นะครับ ในยุคนั้นสมัยนั้น เนาะ มัน มัน มันย้อนกลับไปสมัยนั้น
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความเชื่อ มี เขาอาจจะ อืม ด้วยความที่ อ่า เข้าใจอะ หัวอกคนเป็นพ่อแม่อะ อาจจะยัง ยังทำใจไม่ได้
ใช่
ถูกไหม?
ใช่ครับ
อืม ๆ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลัง
ผมผมว่า
หลังอ้าว ๆ ครับ
ผมว่าผมว่าเขาเขาทำใจไม่ได้จริงๆแหละเพราะว่าทุกครั้งที่มาก็จะมีของลงของเล่นมีอะไรมาให้
อืม ใช่แหละอืม อืม แล้วก็หลังจากนั้น
คือแล้วเวลาเวลาเวลาเขาทำพิธีเขาจะไม่ทำเอิกเกริกเลยนะครับเขาจะทำแบบเล็ก
ครับ อืมๆ อืม ๆ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่แน่ใจว่า อืม ได้ ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนาไปหรือยัง ไม่รู้
อ่าทำไปแล้วครับน่าจะเอ่อ
อืม
แฟนผมบอกว่าน่าจะหกหรือเจ็ดปีอะครับ หกเจ็ดปีที่แล้ว
ให้หลัง อืม
ใช่ครับ
อ่า โอเค นั่นคือเรื่องแรกนะครับ ก็คือเป็นศพที่ถูกเก็บอยู่ในนั้น แล้วก็ยังมีในส่วนของ อ่า ที่เก็บอัฐิบรรพบุรุษ
อ่า
อ่า ซึ่งบ้านตามต่างจังหวัดก็จะมีเก็บอัฐิ มีรูปบรรพบุรุษแขวนกันเต็มไปหมดเลย นึกถึงบรรยากาศออกอยู่
อ่าแล้วพี่แจ็คลองนึกย้อนไปสักประมาณ
อืม ครับ
เกือบยี่สิบปีอะครับ
อืม อืม
โอ้บรรยากาศมันแบบวังเวงมากเลยนะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง นะครับ
ไม่ต้องบ้านเขาแค่บ้านเรานี่ก็น่ากลัวแล้วครับ
อ่ะ ใช่ ถูกต้องครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส